หรือจะดูบูธ เหมือนได้ไปงานด้วยเลย
ก็มัน
แกในพี่ได้ซ้ำ ปวดฉี่ก็ไม่ได้ฉี่ไปเจอผู้บ่าวรอก็สะดุดตา โอ้ย พาทุกคนเดินดูบรรยากาศก่อนก็แล้วกัน เดี๋ยวจะพาทุกคนเข้าไปข้างใน ได้ได้ได้เดี๋ยวลงไลฟ์เดี๋ยวหนูไปตอบแชทนะคะ กว้างมากค่ะลานกิจกรรม
ขอถ่ายกัน
ทุกคนดูนี่ เอา
เอานั่งก่อนเลย
โอ้ยมันเข้าไปข้างในได้หนูก็ไม่รู้
พี่หนิงล้วง
อ๋อมันเข้าไปข้างในได้ เออหนูไม่รู้ เดี๋ยวพาทุกคนไป ก็จะเป็นประมาณนี้นะทุกคนอันนู้นช่อเงิน นี่ ตามหารูปน้องไปถักเปีย หนูพยายามหาให้นะคะทุกคน หนูยังไม่ได้ถ่ายรูปค่ะไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร เดี๋ยวหนูไลฟ์สดให้พี่พี เอฟ ซี ดู นี่อันนี้ฉัตรนภาสมัยเรียน เยอะค่ะคนเยอะอยู่เนาะ เอามาเจอผู้บ่าวอีกแล้วทุกคน ฮ่า
แป๊บนึงถ่ายกับกล้วย
ทุกคนมาเจอผู้บ่าวอีกแล้ว อันนี้มันเป็น ซี เอ็น พี เด้ เขาเป็นใครนี่ไงผู้บ่าวนี่ยืนอยู่นี่ นานยิ้มไม่กล้องแล้วแหมพวกเจ้าดิเล็งผู้บ่าวนะเนี่ย ไม่ได้เลยนะ นี่พามาดูอันนี้ เอ้ยสายตานี่เนาะ จ้องแต่ผู้บ่าวเนาะ เอานี่เอานี่ เขินซะเนาะ ผู้บ่าวเขินซะเนาะ กำไร อ่า กัดก็สวัสดีพ่อใหญ่เข้ม เจ้าอยู่ไหน กล้องก็ส่งแต่ผู้บ่าวเนาะกับเบิ้ง <laughs> เนี่ย ต่อไหมต่อกาดไหม ต่อกาดไหมจ๊ะ ต่อไหมจ๊ะต่อกาดไหมจ๊ะ <laughs> เว้ย ขอดูช่อน้องหน่อยค่ะได้กำลังค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดู
ที่ถ่ายรูปเต๊ะ
อันนี้ช่อน้อง เตาะเตาะเอ้ย เจอผู้บ่าวอีกแล้วที่ โอ้ยผู้บ่าวเยอะจังเลย นี่ไงหนูกำลังพาดูไงอยู่นี่แม่นี่นี่ช่อน้อง เอ้ามาเจอผู้บ่าวอีกแล้ว ผู้บ่าว เอฟ ซี นุกปายมาโต๊ะนี่ ไหนอีกละผู้บ่าวนี่ไงผู้บ่าวนี่เนี่ย ต่อไหมต่อไหม <laughs> โสดเด้อเบาเด้อเบาเด้อ ยาย อันละในการกระจิตโอ้ย เขาก็จีอายซะเนาะอุ้ยหล่ออีกแล้วพันนะ กาดรอเอานี่เอาเอานี่นี่เอาเอา แม่เขาเขินแล้วเด้